สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Lemonseed ค่ะ สภาพอากาศร้อนในช่วงนี้นะคะก็ร้อนแรงขึ้นทุกปีค่ะ จนแทบไม่อยากจะออกไปไหน คลิปนี้นะคะก็เลยอยากจะแนะนำหนังรับฤดูร้อนค่ะ เพื่อให้เข้ากับสภาพอากาศในช่วงนี้ Desperado ก็เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มมือกีตาร์ค่ะ ที่ต้องสูญเสียคนรักเพราะถูกแก๊งมาเฟียฆ่าค่ะ เขาจึงต้องเปลี่ยนบริบทจากนักดนตรีมาเป็นนักฆ่าค่ะ เพื่อล้างแค้นให้กับแฟนสาว ฉากไฮไลท์ของหนังเรื่องนี้เลยนะคะ ก็คือฉากช่วงท้ายของเรื่องค่ะ เป็นฉากที่พระเอกและเพื่อนๆอีกสองคนนะคะมารวมตัวกันเพื่อต่อสู้กับกลุ่มตัวร้ายค่ะ โดยใช้อาวุธเป็นกล่องกีตาร์ที่มีลูกเล่นทั้งสามแบบ The beach ก็เป็นเรื่องราวของหนุ่มชาวอเมริกันค่ะ ที่มีความฝันอยากมาเที่ยวเมืองไทย แต่ดันบังเอิญไปเจอกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษสุดเพี้ยนค่ะ ที่มีนิสัยชอบเสพยา และก็ได้นำพาไปสู่เกาะสวรรค์ทางภาคใต้ค่ะ จุดเริ่มต้นเนี่ยที่นำไปสู่เส้นทางอันตรายค่ะ เป็นหนังที่เร่าร้อนนะคะ โดยเฉพาะฉากเลิฟซีนช่วงกลางเรื่องค่ะ ไปพร้อมๆกับสีของน้ำทะเลที่สวย จนทำให้งานภาพออกมาสวยบาดตาค่ะ City of God ก็เป็นเรื่องราวของชุมชนแออัดนะคะ ที่คาคั่งไปด้วยอาชญากรรมทั้งปล้นยาเสพติด หล่อหลอมให้เด็กและเยาวชนค่ะ เติบโตมาเป็นโจร ทำให้เมืองทั้งเมืองนะคะ ก็กลายเป็นสังคมเถื่อนค่ะ ที่ถูกปกครองด้วยมาเฟียค้ายา โดยเล่าผ่านมุมมองของ Rocket เด็กชายที่เติบโตในชุมชนแห่งนี้ค่ะการดำเนินเรื่องของหนังเรื่องนี้นะคะ ก็มีลูกล่อลูกชนในการเล่าเรื่องค่ะ เกี่ยวกับปมหลังของตัวละครแต่ละตัว ซึ่งค่อนข้างเยอะค่ะ และก็ dark แบบสุดๆ Mad Max Fury Road ก็เป็นเรื่องราวของแม็กและฟูริโอซาค่ะ พร้อมกับหญิงสาวอีกห้าคน ต้องร่วมมือกันค่ะ เพื่อหลบหนีการตามล่าของ Immortan Joe ค่ะ ท่ามกลางทะเลอันร้อนระอุ ในยุคที่โลกล่มสลายค่ะ สมเป็นหนังร้อนแรงนะคะ กับซีนขบวนรถของตัวร้ายค่ะ ที่สร้างความฮือฮาตั้งแต่การออกแบบรถ คาแรคเตอร์ตัวละครที่บ้าหลุดโลก Only the Brave ก็เป็นเรื่องจริงของหน่วย Granite Mountain Hotshot ค่ะ กลุ่มนักผจญเพลิงที่ต้องรับมือกับไฟป่าครั้งร้ายแรงที่สุด ที่พร้อมจะเปลี่ยนผืนป่าขนาดใหญ่ให้กลายเป็นนรกบนดินค่ะ ตำนานวีรบุรุษนะคะ ที่ทุกคนต้องกล่าวขานค่ะ เมื่อพลังแห่งมิตรภาพ ความเสียสละ และความกล้าหาญ ผลักดันให้พวกเขาทุ่มเททุกอย่างเพื่อปกป้องครอบครัว ชุมชน และเมืองอันเป็นที่รักให้รอดพ้นจากเพลิงมรณะค่ะ เป็นหนังที่ฉากจบนะคะ ในโรงยิมค่ะ เป็นซีนอารมณ์ที่สะเทือนใจและหดหู่ไม่น้อยค่ะ และการรับรู้ครั้งสุดท้ายของพระเอกที่ทำให้เราต้องเสียน้ำตาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหนังรับฤดูร้อนทั้ง ห้า เรื่อง ใครเคยดูหนังเรื่องไหนกันมาแล้วบ้างลองคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่เคยมาดูช่องเราฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ทั้งในทาง YouTube แล้วก็ Facebook ค่ะ เราไว้ว่างๆจะมารีวิวกันอีกนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ